สวัสดีครับอเล็กเทเดตครับผมวันนี้ผมจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับ มา subscribe กันมากด subscribe กับ Dailynews Live ขีด ที เอช ครับผม กด subscribe กันเยอะๆครับ
ท่านผู้ชมครับถ้ายังจำได้นะครับคดีน้องเอมี่นะ
เอมี่อเมเรีย
อดีต อ่าอดีตนางสาวนางเอกละครธิดาวานรเนี่ยนะครับ
จาคอบ ครับ
ที่ว่า มีถูกจับกุมข้อหาค้ายานะฮะแต่ว่าเหมือนมีตำรวจเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็หลุดหลุดข้อหาค้ายาโดนแค่เสพแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
คุณอัจฉริยะเขาก็ไปเล่นงานฟ้องตำรวจ
ครับ
ที่เข้าข่ายว่าไปช่วยเนี่ยนะฮะมีความคืบหน้าครับเมื่อวานนี้พลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นนะครับรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อืม ครับ
ก็บอกว่า ผลสอบสวนเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่าทราบมาเบื้องต้นแล้วว่านะครับ
อืม
มีตำรวจห้านาย
โอ้โห
ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็มีมูลด้วย
อืม
ก็จากนี้ก็จะเตรียม สอบสวนทางวินัยนะฮะวินัยกับตำรวจทั้งห้านายนี้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
อืม
ก็ยืนยันว่าถ้าพบความผิด ก็จะโดนแน่นอนครับทั้งวินัยและอาญา
ครับ อืม
อ่านะครับ